นัดเต้
เฮ้ยอย่าบ่อยเต้นะเฮ้ย
โอ้เสื้อ
เฮ้ยอย่าบ่อยเต้นะเฮ้ยอย่าบ่อยเต้นะ ไม่มีอะไรพูดเลย พูดให้เราเอง วันนี้กลับไปดูไทยแลนด์ออลสตาร์ดีป่ะ
กี่โมงวะ
มีแฟรงค์กับชิมปงด้วยนะ มีเทิร์ดศักดิ์ด้วยนะเทิร์ดนะเทิร์ด 6 โมงเย็น ต้อง NBT เอ้ยใช่ป่ะ
เอ้ยกลับไงอ่ะ
ต้องเจ็ดไง
ใช่ครับกลับไงอ่ะ
ฮะเอาไปกัน
เกณฑ์ล่างกูเอามาอย่างวะ เอาล้างดิ
หมดแล้ว
แชะเลยสัตว์
ถ่ายวิดีโอไง แชร์หน้ากูด้วยดิหน้าคนทำ
จ้า
ทำเท่าไหร่เอง
แหมเมื่อทำน้อยทำมาก
กูเล่นกับมึงนอกไอ้เหี้ย
ยืนเยี่ยวถ่ายแม่งเลย ซูมซูม
ไอ้โอ๊ตถ่ายวิดีโอด้วยนะโอ๊ต
ฟังไว้ยึดรถจักรยานยนต์
เบียร์
มึงกลับไปล้างบ้านจบเบียร์
ซื้อไม่ด้วยเบียร์ ต้องล้างซื้อไม่
โอ้โห ไอเด็กเข็นรถด้วยอะ แหลกเลยเช็ดแหลกเนี่ย
เช็ดที่ครับ
ไอ้เพื่อนไอ้เพื่อน
เฮ้ยขับไม่เอาไม่เป็นหรอก เฮ้ยขับไม่เป็นไม่เอาหรอก
ขับไม่เอาไม่เป็นหรอก
คืนนี้ก็ไปดูรูปในแรงเลอร์ด้วยนะ
โอ้ขับรถได้นะ
เออ
ไอ้รถรุ่นนั้นไม่เอาลงหรอก
ลงหมด แรงเลอร์มีเฉพาะแรงเลอร์เห็น
ยังไม่เห็นเลย